สวัสดีค่ะ JP on the Go ในจูบุตอนที่ ห้า วันนี้เป็นตอนสุดท้ายของเราในภูมิภาคจูบุแล้ว เราจะขอรวบตึงนะคะ การกินเที่ยวช็อปแบบเต็มๆนะคะ สองวันในเมืองนาโกย่ามาให้ทุกคนดูนะคะ ตามมากันเลยค่ะ แถมให้ตอนท้ายเรายังมีการเดินทางไปยังสนามบิน Chubu centrair ให้ แล้วก็ไปกินช็อปกันต่อที่นู่นด้วยค่ะ ตามดูให้จบนะ อรุณสวัสดิ์จากเมืองมัตสึโมโตะนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี เจ อาร์ มัตสึโมโตะที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือกระจกดูวิวที่มองเห็นเทือกเขา Japanese Alps นะ วันนี้อากาศดีเห็นเทือกเขาล้อมรอบเมืองสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะคะ เจ อาร์ Shinano Limited Express ไปที่นาโกย่ากัน นั่งรถไฟกันยาวๆก็ต้องหาเสบียงมารองท้องนะคะ เราซื้อข้าวกล่อง อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อนะ จากร้านสะดวกซื้อเนี่ย อร่อยใช้ได้เลยค่ะ
มาถึงนาโกย่าแล้วนะคะ เราออกตรง Central Exit แล้วก็ไปตามป้ายที่ไปซากุระโดริไซต์นะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปเก็บของที่โรงแรมที่พักก่อนนะคะ อยู่ห่างออกไปจากสถานีประมาณ สามร้อย เมตร
เมื่อกี้เลี้ยวเข้าซอยมาแล้ว Google ก็งงหน่อยนะคะ คือผ่าน Big Echo Karaoke ผ่านร้านที่มีปูอยู่ข้างหน้า แล้วก็เห็น Mister Donut ไหมพอเห็นเนาะ <laughs> นั่นแหละโรงแรมอยู่ข้างๆ Mister Donut ป้ายโรงแรมมันจะมองยากหน่อย โซเทสึเฟรซ่าอิน อันนี้เป็นสาขาซากุระโดริคุชิ
วางกระเป๋าเสร็จแล้วเราไปหาของอร่อยกินที่นาโกย่าดีกว่า เราก็เดินกลับไปที่เดิมเลยค่ะ สถานีนาโกย่าของกินเพียบ
นี่ร้านน้องลูกเจี๊ยบปิโยลิน
เค้กน้องลูกเจี๊ยบจะออกมาประมาณวันละ สามถึงสี่ รอบนะคะ เรามาไม่ตรงรอบเลยอดชิมนะ
ร้านเขาบอกเขาอยู่ Esca Underground น่าจะไปทางนี้แหละ Gourmet Information มีรูปกุ้งอยู่ มีรูปกุ้งแล้ว ใช่ น้องกุ้งยาวเนี่ยแหละ
วิธีมาห้าง Esca คือพอเดินเข้าประตูตรงกลางของสถานีนาโงย่าแล้วตัดตรงมาจนถึงฝั่งตรงข้ามของสถานีเลยนะคะ
มีกุ้งตั้งแต่
ความยาว
สิบห้า เซน แต่ตัวอ้วนนะ กุ้ง ยี่สิบสาม เซน กุ้ง สามสิบห้า เซน สิบห้า เซน แล้วก็ สิบสอง เซน โอ้โห บอกถ้าพร้อมที่จะสั่งก็สแกน คิว อาร์ นะคะ ที่สั่งอาหารนะคะ ทำในมือถือเนี่ย มันไม่มีภาษาอังกฤษนะ เราแนะนำว่าให้โหลดโปรแกรม Google Lens หรือ Google Translate ไว้นะคะ พอเราส่องไปมันก็จะได้บอก แปลให้เราอะค่ะ เป็นอันที่มีประโยชน์มากนะ Google Lens ลองดู ลองโหลดมาใช้กันค่ะ แล้วก็ใช้ตรง Translate ของ Google Lens อะ พอเราเอาไปส่องอะไร มันก็จะ detect ภาษาแล้วก็แปลให้เลย
ทำไมเป็นไข่ดิบอ่ะ
อ๋อ
เราสั่งมาเป็นกุ้งใหญ่กับหมูทอดกระทะร้อนนะคะ ส่วนของเพื่อนเราแบบเบาๆเป็นกุ้งเล็กหกตัวค่ะ
งงกันนี้เขาให้
นี่ กุ้งสามห้าเซน แต่นี่น่าจะไม่ถึงนะ เพราะว่าไอ้นี่ก็ดูไม่น่าจะยาวถึงฟุตนะ <laughs> แต่ก็ทำเป็นกิมมิกน่ารักดีอะ ซองใส่ตะเกียบ
สรุปแล้วของเราเนี่ยเป็นกุ้ง สิบแปด เซนนะคะ ไม่ได้สั่งแบบ สามสิบห้า เซน signature อันที่แพงที่สุดของเขามา เพราะว่าแค่ตัว สิบแปด เซนเราก็อิ่มจุกแล้วค่ะ
มาชิมกุ้ง กุ้งจะถึงนี่ไหม ถ้าโหถึง ตอนแรกแบบเฮ้ยจะหลอกกันหรือเปล่า มันจะเป็นแป้งหรือเปล่า มันมีเนื้อกุ้งถึงนะคะทุกคน ถึงก้น นี่ นี่
ต่อมาเราก็ไปขโมยกุ้งเล็กของเพื่อนมาชิมนะคะ น้ำจิ้มที่เขาให้มากับกุ้งเล็กอันนี้เป็นมายองเนสนะคะ บดกับไข่ต้ม แล้วก็บีบเลมอนลงไป รสชาติสดชื่นใช้ได้เลยนะ เป็นรองก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเรานิดหน่อย คราวนี้เราไม่ได้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาทริปนี้ค่ะ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปช็อปกันต่อที่ห้าง Esca แห่งนี้ละค่ะ
เรามาซื้อ Uniqlo ที่ Esca นะคะ ทุก หนึ่งพัน เยนจะได้คูปองมา scratch งานฮาโลวีน ได้ หนึ่งพัน เยนได้ scratch หนึ่งใบ เราได้มาทั้งหมด ห้า ใบ แล้วก็ได้รางวัลมาสองใบนะคะ ชนะสองคือห้าร้อยเยนกับร้อยเยน เงื่อนไขก็คือใช้ในห้าง Esca เนี่ยใต้ดินเนี่ยได้หมดเลยทุกร้านเลย Uniqlo ก็ได้
เขาแจกแบบใจป้ำเลยนะคะเนี่ย หกร้อย เยนซื้อได้ไม่มีขั้นต่ำด้วย ภารกิจต่อไปเราจะต้องไปตามหารองเท้าสุดฮิตนั่นคือ On ใช่แล้วค่ะ เรามากันที่ห้าง เจ อาร์ Takashimaya นะคะ เป็น Gate Tower นะ ชั้น เจ็ด มันมีอยู่ สาม ร้าน สาม dealer ที่ขาย On นะคะ แต่ว่าเจ้านี้ใหญ่สุดแล้วค่ะ กับร้าน Oshman ในญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆสามารถตามหาร้านขายรองเท้า On ได้ตามลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ กินแล้วช็อปแล้วเราไปเที่ยวกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปงานประดับไฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนั่นคือ Nabana no Sato นะคะ เราใช้บริการคินเทสึนะคะ คราวนี้ซื้อเป็นพาสของคินเทสึ เราจะนั่งรถไฟจากคินเทสึนาโกย่านะคะ ไปที่คินเทสึนากาชิมะ แล้วเราก็จะไปต่อรถบัสนะคะ จากคินเทสึนากาชิมะไปที่งานนาบานาโนะซาโตะอีกทีหนึ่งค่ะ ใครอยากดูรีวิวแบบละเอียดละเอียดนะคะ แนะนำให้ไปดูในช่องนะคะ เรามีคลิปนาบานาโนะซาโตะโดยเฉพาะเลย จะบอกวิธีเดินทางละเอียดกว่านี้ค่ะ เราใช้คูปอง หนึ่งพัน เยนที่ได้มากับบัตรเข้านาบานาโนะซาโตะมาทานอาหารร้านนี้ค่ะ
โอเค thank you
はい。
ของเราสั่งเป็นโซบะเย็น โอ้เส้นโซบะเยอะดีจัง โซบะเย็นกับเทมปุระเซตก็มีกุ้ง มีเห็ดหอม มีมันเอ่อมะเขือม่วง แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ
เติมพลังเสร็จก็จะมืดพอดีนะคะ เราจะได้ออกไปชมงานประดับไฟแล้วค่ะ งานประดับไฟแห่งนี้เขาเปิดยาวๆนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนเลยนะคะ สามารถวางแผนตามมาเที่ยวกันได้ค่ะ ส่วนนี้ของงานนะคะ จะเป็นการประดับไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในงานนั่นแหละ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆทุกปีนะคะ ขอสปอยธีมปีนี้เล็กๆ นั่นก็คือ The Golden Pyramid ค่ะ จบวันแรกในนาโกย่าไปแล้ว เราเดินทางกลับมาที่โรงแรมนะคะ มาเช็คอินแล้วมาสำรวจโรงแรมเรากันซะหน่อย ขอบอกว่าที่โรงแรมเนี้ย เขาให้อุปกรณ์ amenities อะไรต่างๆ ครบครันมากนะคะ เนี่ยเขาวางไว้ให้เราตรงล็อบบี้เลือกหยิบเองได้เลย Hair Treatment เขาเนี่ยเด็ดสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีพวกโคมไฟเครื่องรีดผม ถังน้ำแข็ง มีอะไรแบบเจ๋งๆเยอะเลย แล้วในแต่ละชั้นนะคะ ยังมีห้อง service ที่มีตู้กดเครื่องดื่ม เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า ไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำแข็งให้อ่ะ โอ้โห ครบสุดๆ
มีนี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ non แอลกอฮอล์ มีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า แล้วก็มีตู้กดน้ำแข็ง เอาแก้วไปด้วยก็ได้นะ
สำหรับส่วนของห้องนอนนะคะ ขนาดห้องนอนมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆตามขนาดเมืองที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง คืนนี้เรานอนหลับฝันดีนะคะ เหนื่อยกันมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมไปกินไปช็อปกันต่อที่นาโกย่าอีกหนึ่งวันค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองในนาโกย่านะคะ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปย่านใจกลางเมือง ย่านช้อปปิ้งสำคัญของเขา นั่นก็คือซากาเอะค่ะ เดินมาขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ ที่สถานีนาโกย่านั่นแหละ เป็นสายฮิกาชิยาม่านะคะ นั่งไปเพียงสองป้ายนะคะ ก็จะถึงซากาเอะ station แล้ว ดูบรรยากาศอาจจะดูออกนะคะ ว่ายังไม่เก้าโมงเช้าเลย เอ๊ะ แล้วเราจะไปช็อปกันที่ไหน เฉลยก็คือ ดองกี้เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ดองกี้สาขานี้นะคะ ก็จะเป็นตึกสูงเนาะ ที่เป็นส่วนของสินค้าจะมีอยู่ สี่ ชั้นด้วยกันค่ะ แต่ละชั้นก็ไม่ได้กว้างใหญ่มาก แต่ว่าเราก็ได้ของที่อยากจะได้ค่อนข้างเกือบครบอยู่นะคะ ทั้งขนมเครื่องสำอางอะไรต่างๆ แล้วก็ต้องขึ้นไปทำ tax refund ที่ชั้น สี่ นะคะ
Tax Free Counter จะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ แล้วก็ชั้นสี่ก็จะมีรวมของฮิตทั้งหลาย แล้วก็พวกยาที่จะต้องเป็นเภสัชสั่งอ่ะจะอยู่ชั้นสี่นะ มาซื้อได้
ดองกี้ที่ว่าไม่ค่อยใหญ่เนี่ยก็เดินไปสองชั่วโมงอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่เหมาะแล้วที่จะต้องไปจองร้านอาหารค่ะ เพราะว่าร้านอาหารที่เราจะไปนั้นเป็นร้านดัง แล้วก็เป็นเมนูที่ต้องมากินนะคะ เมื่อมานาโกย่า ห้ามพลาดเด็ดขาดเมนูนี้ ตามมากันต่อนะคะ เราไปร้านที่อยู่ในย่านซากาเอะเหมือนกันนะคะ เราจะเห็นว่าย่านซากาเอะเนี่ยมีห้างอยู่เต็มไปหมดเลยนะ แต่ละตึกนี่คือห้างทั้งนั้นเลย เรามาห้างที่ชื่อว่ามัตสึสกายะค่ะ ร้านที่เราจะมานั้นเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลร้านดังนะคะ ต้องขึ้นไปที่ชั้นสิบนะคะของตึกนี้
คิวเต็มหน้าร้านเลยค่ะ มาตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ได้คิว รอบเที่ยงครึ่งนะคะ คนเยอะมากเลย
ระหว่างรอร้านอาหารนะคะ เราขอไปสำรวจห้างลาชิกตรงนี้นะ เดินมาจากห้างมัตสึซากายะใกล้ๆค่ะ เพื่อไปหารองเท้า On นะ เพราะว่าเราอะได้มาแล้วหนึ่งคู่ แต่ว่ายังมีคนฝากซื้อแล้วก็เพื่อนเราก็ยังไม่ได้ด้วย ร้านนี้เป็นร้าน Pop Up Store ของ On เองนะคะ อยู่ที่ชั้นห้าของห้างลาชิก มีแบบมีสีแล้วก็มีไซส์ให้เลือกพอสมควรค่ะ แต่ปรากฏว่าที่นี่ทำ tax refund ไม่ได้นะ สรุปก็ได้มาหนึ่งคู่จากร้านนี้นะคะ แล้วก็กลับไปทานอาหารกัน
เขาเริ่มเรียกได้ตรงเวลาดีนะคะเนี่ย นี่เรามาถึงเที่ยงสิบห้าเขาก็เริ่มเรียกคิวของเที่ยงยี่สิบพอดีเลย ในช่วงเวลาสิบนาทีเนี่ยจะมีอยู่ประมาณแปดคิวใช่ไหม ที่นี่เนี่ยเราสามารถมาหยิบคิวก่อนแล้วไปที่อื่นได้นะ เขาจะบอกช่วงเวลาให้เรากลับมาดีค่ะ
แล้วก็ถึงตาเราค่ะ ได้เข้าตรงเวลาเลย
เราต้องสั่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นฮิซึมาบุชิ ถ้าจะลองทั้งที เลกูล่า สี่พันหก ถ้า larger size หกพันหนึ่ง เดี๋ยวเอา two regular มาแล้วกันฮะ นี่ ก็คือข้าวหน้าปลาไหลก็จะอยู่ในนี้ นี่
และใครที่ไม่เคยกินฮิซึมาบุชิแบบเราเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เขามีวิธีกินอยู่บนโต๊ะให้หรือว่าอยู่ที่เมนูให้เลยนะ เราก็ทำตามเขาไปขั้นตอนไม่ยากค่ะ
อ้าว ส่วนที่หนึ่ง
อันดับแรกเขาก็จะให้เราแบ่งข้าวเป็นสี่ส่วนก่อนนะคะ แล้วกินทีละส่วน แบบที่หนึ่งนี่ก็คือให้เราชิมรสชาติที่เป็นรสชาติเพียวๆของปลาไหลที่เขาย่างมากับซอสสูตรเฉพาะของทางร้านเลยค่ะ
ปลาไหลนะคะ ชิมเปล่าๆก่อนสำหรับคำแรก หนังมันกรอบ แล้วก็มีกลิ่นไหม้นิดๆ อร่อยไม่เหมือนไม่เหมือนปลาไหลที่เคยกินที่ไทยอ่ะ สเต็ปสองก็คือต้องใส่เครื่องทั้งหลาย เริ่มจากต้นหอม
แบบที่สองก็จะเป็นการใส่เครื่องลงไปได้แก่ต้นหอม สาหร่าย แล้วก็วาซาบิค่ะ ใส่แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมได้เลย
แบบที่สองนะคะ พอคลุกกับสาหร่ายเนี่ย สาหร่ายจะหอมเตะจมูกขึ้นมา
ทานกันไปเพลินๆ หมดไปครึ่งจานแล้วนะคะ ต่อมาเป็นแบบที่สามนะคะ แบบที่สามนี้ก็จะเป็นทำเหมือนแบบที่สอง แล้วก็เทน้ำซุปของทางร้านเนี่ยค่ะ ลงไปในถ้วยด้วย จะเป็นคล้ายๆข้าวต้มนะ
อืม พอไปรวมกับน้ำซุปแล้วก็หอมอีกแบบหนึ่ง แล้วมันก็หอมอีกแบบ น้ำซุปตอนดมเฉยๆก็รู้สึกว่า เอ๊ะ กลิ่นแรงไปหน่อย กลิ่นคาวๆอะไรเงี้ย แต่พอมากินกับข้าวแล้ว เออ เข้ากัน เข้ากัน อร่อยนะคะ อร่อยทุกแบบเลยเนี่ย วนใหม่ชามที่สอง <laughs> ไม่ได้ตังค์หมดนะ ตังค์หมดนะคะ เราอะสรุปแล้วว่าเราตัดสินใจไม่ได้ว่าเราชอบแบบไหนที่สุดนะคะ อยากให้ลองมาชิมกันเอง ถ้าชอบทั้งสามแบบเลยมันมีความแตกต่างกันอยู่ ตอนนี้ก็เลยเอาหนึ่งส่วนสี่ที่เหลือเนี่ย มาแบ่งกินวนใหม่ หนึ่ง สอง สาม อีกรอบ แต่เป็นพอชั่นเล็กลง
เป็นเมนูที่ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะ เวลาใครมานาโกย่า ขนาดเพื่อนเราไม่กินปลาไหลมาก่อนนะคะ มาทานที่นี่ก็ติดใจมากๆเลย ช็อปย่านซากาเอะกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานั่งรถกลับไปเก็บของที่โรงแรมก่อนรอบนึงค่ะ เพราะว่าของเริ่มเยอะแบกไม่ไหวแล้ว จากหน้าห้างมัตสึสกายะตะกี้นะคะ เราก็นั่งรถเมล์นะ search จาก Google Map เอานะคะ จำสายไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดินทางช้อปปิ้งกันจนมั่วไปหมดนะคะ เราก็ search Google Map นะ Google Map พึ่งพาได้ มาลงที่สถานีรถบัสของไมเทสึ แล้วก็เดินกลับไปเก็บของที่โรงแรม เสร็จแล้วก็เดินออกไปช็อปอีกรอบค่ะ ย้อนรอยเมื่อวานเลย เพราะว่าเรามีคูปองของเมื่อวานที่ห้างเอสกาที่ยังไม่ได้ใช้นะ กับว่าเรายังได้ออเดอร์ของรองเท้า On ไม่ครบค่ะ เรากลับไปที่สาขาเดิมของทั้งสองแห่งเนี่ย แล้วก็ได้ของมาแล้วนะ ภารกิจช้อปปิ้งเราเกือบสำเร็จลุล่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอีกย่านหนึ่งซึ่งเป็นทั้งย่านช้อปปิ้งแล้วก็มีศาลเจ้ามีวัดสำคัญด้วยนะคะ เราจะนั่งรถไฟนะฮิกาชิยาม่าไลน์จากสถานีนาโกย่าไปที่สถานีฟูชิมิ แล้วก็ไปต่อรถไฟนะคะ สายซูรุมาอิ ไปลงที่โอสุคันนอนกันค่ะ
ออกทางออกที่สองนะคะ มีศาลเจ้าด้วย นี่มาทันก่อนแสงหมด นี่สี่โมงครึ่งก็จะพระอาทิตย์เริ่มจะมืดแล้วจะตกแล้ว
วัดโอสุคันนอนนะคะ เป็นที่ประดิษฐานขององค์คันนอน ก็คือเจ้าแม่กวนอิมในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะ วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ชื่อดังมากๆของนาโกย่าเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยเจ้าแม่องค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นองค์ไม้ด้วยนะ เราไม่ได้อ่านประวัติของวัดมาก่อนเลยไม่ได้เดินขึ้นไปดูนะคะ แล้วก็วัดแห่งเนี้ยมีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เลยค่ะ เขาเคยตั้งอยู่ที่เมืองคามาคุระ เสร็จแล้วที่เมืองนั้นน่ะน้ำท่วมบ่อย เขาก็เลยตัดสินใจย้ายวัดแห่งเนี้ยมาตั้งอยู่ที่เมืองนาโกย่าแทน และใกล้ๆกับวัดนะคะ ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งสำคัญอีกแห่งหนึ่งของนาโกย่านั่นก็คือโอสุช้อปปิ้งสตรีทค่ะ
ใช่ ร้านรวงแถวนี้จะดูแบบ antique หน่อย กึ่งอนุรักษ์นิดนึง
แต่ก็แปลกดีนะคะ ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งขายของเล่นขายของแอนิเมะแล้วก็ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ เป็นความเก่ากับความใหม่ที่มาอยู่ปนกัน
ตามหาร้านนี้อยู่ ไทยากิ พรีเมียมคัสตาร์ด
เขาดังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเล่นอะไรพวกนี้ทำไมเรามาได้ของกินก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าร้านไทยากิร้านนี้ดูเขาทำแบบปลาสวยงามเรียบร้อยมาก มีการ quality control เช็คกันสองคนก่อนที่จะส่งให้เราด้วยนะ
สิ่งที่ cool มากของที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือ มีศาลเจ้าอยู่ในถนนช้อปปิ้งแล้วศาลเจ้าแบบสวยมากด้วยนะ เป็นแบบ modern อะ
จริงๆที่แห่งนี้เป็นวัดนะคะ แล้วเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานด้วยนะ ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย ในเขตช้อปปิ้งเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเคยตั้งอยู่ใกล้ๆปราสาทนาโงย่าด้วย แต่ว่าโดนให้ย้ายมาอยู่ที่นี่ ด้วยความที่เขาอยู่ในแหล่งที่มันทันสมัยนะคะ เขาก็เลยมีการ renovate ให้ตึกเขาเนี่ย modern อยู่ตลอดเวลา
เรามาซื้อ เขายังไม่ปิดใช่ไหม ไก่ทอด มารุโยชิ เจ้าดังของถนนนี้ อันนี้จะแบบเผ็ดนิดนึง จะเป็นพวกสไตล์เกาหลี อันนี้แบบยูสุใช้เท้า อันนี้แบบ special sauce รสจัดดี original ก็เค็มๆหน่อย เป็นเหมือน soy sauce อะไรอย่างงี้ ส่วนของยูสุนะคะ เราว่ามันซอสมันเค็มไปหน่อย ถ้า soy sauce ตะกี้ว่าเค็มแล้วยังมีหวานบ้าง แต่นี่ยูสุนี่มันดูเค็มอย่างเดียว น่าจะแบบเปรี้ยวหวานอีกนิดนึง เรากำลังจะนั่งรถเมล์กลับที่พักแล้วนะคะ อาหารเย็นวันนี้เราว่าจะไปคาเฟ่ไอติมชาเขียว หวังว่าจะทัน ปิดสองทุ่ม ที่นี่เมืองไม่ใหญ่มากนะ ก็ค่อนข้างจะปิดเร็ว ร้านรวงในตลาดก็เนี่ยเริ่มปิดกันแล้วค่ะ แล้วโดยมากก็จะปิดไม่เกินสองทุ่ม
ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะคะ นาโกย่าไม่ใช่เมืองเล็กแน่นอนนะ เป็นเมืองอันดับสามของญี่ปุ่นเลยนะคะ เราว่าตรงคงเป็นแค่ตรงโซนโอสุนี่แหละที่มันปิดเร็ว
เขาบอกว่าอยู่ชั้นหนึ่งนะ นี่ บี หนึ่ง ไม่ใช่ชั้นหนึ่ง
ตึกที่ดูหรูหราไฮโซนี้ชื่อว่าตึกไดนาโงย่านะคะ อยู่ตรงข้ามกับสถานี เจ อาร์ นาโงย่าเลยค่ะ ร้านที่เราจะมาเนี่ยเป็นซุ้มเล็กๆอยู่ชั้น บี หนึ่ง ของตึกนี้นะคะ เพลงก็จะรื่นเริงนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้กินไอติมเป็นมื้อเย็นเนี่ย
อืมชาเขียวเข้มๆมันมักจะมีความแบบ คล้ายๆสาหร่ายสาหร่ายหน่อย อืม ดีค่ะ เรามาแถบนี้เราไม่ค่อยเห็นร้าน มัทฉะเนาะ ถ้าไปเกียวโตอย่างเงี้ยเยอะ ก็เลยพยายามตามหาร้านนี้ดีเลย อยู่ใกล้สถานีนาโกย่ามากด้วย ขออนุญาตไปทานข้าวเย็นเนี่ย อันนี้ก่อนนะคะ เช้าวันนี้เดี๋ยว เราเช็คเอาท์นะคะ แล้วเดี๋ยวเดินทางไปสนามบิน Chubu centrair กัน เราจะไปทาง สายไมเทสึนะคะ เราไปที่ สนามบินนะคะ มันจะต้องจ่าย ค่ารถไฟมิวสกายเหมือนเดิมนะ รถไฟพิเศษ แล้วก็จ่ายตั๋ว ตั๋วแปดร้อยเก้าสิบเยน แล้วเดี๋ยว รวมกับ มิวสกายก็จะเป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เยน
สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆของสนามบิน Chubu centrair คือมันเดินทางไปสะดวกมากนะคะ จากนาโกย่าเนี่ยนั่งรถไฟไปแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงสนามบินแล้วอะ และสังเกตดูว่าสนามบินนี้ก็ไม่พลุกพล่านมากนะคะ ได้ข่าวว่าตอนนี้สนามบินคันไซเนี่ยต่อแถวเช็คอินกันสองชั่วโมงอะไรเงี้ย ที่นี่นี่ แถวสบายๆนะคะ แล้วก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นในสนามบินอีกเยอะเลย
ส่งกระเป๋าเสร็จนะคะ เราจะขึ้นไปทานอาหารเช้ากัน ชั้นสี่จะเป็นโซนอาหารนะคะ
โซนร้านค้าร้านอาหารเขาหาไม่ยากค่ะ พอเราส่งกระเป๋าตรงเคาน์เตอร์เช็คอินแล้ว เดินออกมาเนี่ยนิดเดียวก็คือถึงบันไดเลื่อนเลย ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสี่นะคะ เราก็จะถึงโซนที่เป็นร้านอาหารกับร้านขายของ ตอนเช้าๆอย่างนี้อาจจะยังเปิดไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็มีให้เลือกได้พอสมควรค่ะ ทางขวาเนี่ยจะเป็นเหมือนร้านที่เป็นแนว western นะคะ ส่วนทางซ้ายก็จะเป็นร้านที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อุด้งก็ประมาณแปดร้อย เก้าร้อยห้าสิบ เราสั่งเซตซีที่เป็นทงคตสึราเมงเสิร์ฟกับข้าวมาโบโทฟุนะคะ ของชอบมาโบโทฟุ มาทริปนี้ยังไม่ได้กิน
จริงๆแล้วในสนามบินก็ยังมีร้านดังๆของเมืองนาโกย่าเนี่ยมารวมกันด้วยนะคะ เช่นร้านหมูทอดซอสมิโซะอะไรเงี้ยนะคะ แต่เรากินแค่ร้านของ food court ธรรมดาเนี่ย ก็อร่อยมากแล้วค่ะ แถมให้เยอะมากจนเราอ่ะกินไม่หมดเลยนะ ต้องขอโทษด้วยที่กินอาหารเหลือนะคะ เพราะว่าในรูปของเขาอ่ะมันถ้วยเล็กนิดเดียวเองอ่ะ ทานอาหารเช้ากันอิ่มแล้วนะคะ เราเดินออกมาจาก food court นิดเดียวค่ะ มันจะเป็นสวน Sky Deck นะ เป็นจุดชมวิวของสนามบินเขาตั้งใจสร้างเอาไว้ให้เราได้ดูเครื่องบินดูวิวทะเลของเขานะคะ ฝั่งนี้นี่น่าจะเป็น international flight นะคะ แล้วพอมองไปอีกฝั่งก็น่าจะเป็นที่บินในประเทศลำจะเล็กกว่านะคะ แล้วก็มีพวก low cost นะ ปิดทริปของจูบุกันตรงนี้เลยละกันนะคะ ต้องบอกว่าประทับใจมากๆกับ จูบุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาคายาม่านะคะ ชิราคาวาโกะ คามิโคจิ ฮาคุบะนะคะ แล้วก็มาจบที่นาโงย่า เป็นแหล่งกินแหล่งช็อปสำคัญของที่นี่นั่นเอง เราก็คงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะสำหรับใครที่ออกเดินทางมาร่วมเที่ยวกับเราที่จูบุแห่งนี้นะคะ ทริปหน้าเราจะไปไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายจูบุ